何がして。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปเล่นบล็อก เออ อ่าสุ่มบทกันก่อนนะทุกคน มีสูตรอะไรดีๆแม่มาบอกผมในคลิปได้นะ โอ้อีกสิบสามนาทีโคตร ผมจะขายบ้าง โหทุกคนผมกล้าขาย ของตัว เออจะได้เข้าหัว จะได้ได้หรือเปล่าผมวิ่งกากไม่ได้ไง ไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้ล่าค่าหัวนานต้องพูดแบบนี้ โอ้โหทุกคนผมจะตาย แค่น่ะล่าค่าหัวแต่ผมก็กากแล้วนะ เออได้หนึ่งคิวหนีก่อนหนีก่อนทุกคนไม่งั้นผมตายแน่ มาผมแปลงร่างแล้วกันเดี๋ยวกวาดพื้นเลยแล้วกัน ทุกคนผมจะตายอ่ะ อ่าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะ กวาดพื้นเลยแล้วกัน ทุกคนผมตายแน่เลยเออผมตาย อืม โอ้โหที่นี้ โอ้ข้าวหัวข้าวข้าว เออไปดีกว่า อืม มันไปไหนกันแล้วอ่ะ มันก็อยู่ในนี้ คนมันมาบูต้อง ตายแล้ว วิวโอ้ยทุกคนเสียงแตกโอ้ตาย เอาใหม่นะครับทุกคนผมจริงแล้วผมเล่นกากจริง ไม่ได้มู เออ ทุกคน เกือบตาย อาศัยการหนีหน่อยแล้วกัน อ่าดาวของกาก็ได้นะเพราะไอ้สองตัวเนี่ยมันหมาหมู มันเชิงไม่ได้หมาหมู่หรอกทุกคน แต่มันเล่นแต่มัน เป้าหมายคือผมไง ก็เนี่ยข้าวหัวน้อยอ่ะ ชื่อท้ายไทย ฝีมือไม่ ฝีมือผมไม่ได้ระดับที่ซันจี <coughs> โอ้ยเกือบ หนีก่อนนะทุกคนผมไม่ไหว เวลาผมตั้งตัวไม่ทันไอ้พวกนี้มันก็จะมาล่าผมอย่างเดียวเลยนะทุกคน ผมตีไม่ค่อยโดนใครได้ไง มากลางอาณาเขตเลย เห็นหลายทีแล้วนะ เอาเป็นว่านะครับ ทุกคน พิมพ์สูตรสุ่มผลมาหน้าก็ได้นะ แปดชั่วโมงเลยอ่ะทุกคนแปดนาทีไม่ใช่ เก้าจ้า สองสิบสี่ไม่มีก็ได้ โคตรหมาหมู่ ล่าผมคนเดียวเลยผมเอาจริงละมา แน่ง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  ไม่ใช่ละ อาจจะเว้นมาห่อที่มีอะไรแต่สิ่งวิท อาจจะเว้นมาห่อที่มาสายนะสิ่งวิท กันแบบนี้กันแล้ว อืม นี่ไงบักเลยไว้ ให้ตายเนี่ย โอ้ย หามั่ว เลยอ่ะ อืม ผมว่ารู้ครับทุกคนนะ อืม ผมว่านะเวลาห้าหัวนะทุยเวลาคิวในสนามรบยังสนุกกว่าทุกคน ขออนุญาตลากคิวแล้วกันนะทุกคน เออ ผมหยุดคลิปก่อนนะเพื่อการการโดน แฮกรหัสนะครับทุกคน มาต่อกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเข้ารหัสได้แล้ว เฮ้ยเสียงไปแล้ววะเฮ้ยทุย ทุย อืมอะไรครับ ทุยเอาใหม่ เอาทุกคนผมก็มาแล้วนะ เอ้ยอยากแอดจะแอดมาได้นะ เสียงเป็นไรวะเนี่ย เออ เราจะไม่ทำคนนี้นะครับเพราะคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ หรือเปล่า ผมจะไม่เป็นมิตรกับใครละ โลกนี้มันอยู่ยากนะครับทุกคน ไว้ มาทุกคน นั่งนั่ง เด็กที่แคร์นะครับทุกคน ผมอีกแล้วกันคนไม่ค่อยเล่น อ้าวคิดคอนเทนต์อะไรดีๆออกแล้วเกลียนคน น่าจะไม่ ระวังหลังไอ้น้อง อะไรของมันเนี่ยน่ารำคาญสุดๆเลย ร้านอีกโคตรกระจอก นูไปไหนน้อง ผมเกลียดการ ติวเตลสตูสตาร์ลาอะไรสักอย่าง การหรือการขโมยคิว นี่แหละครับผมเกลียดสุดๆเลย อ๋อได้ อุ้ยไม่โดนนะ หลบไปหลบมาผมเกลียดไอ้พวกนูบอย่างนี้นะครับ ว้ายเกือบไปแล้ว เกือบโดนกินไปแล้ว ผมเกลียดไอ้พวกนี้นะครับ โอ้ยแล้วเน็ตเป็นไรเนี่ย และ น่าจะแขนน่าดู แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับมันลาดคิวผมก่อน มาตีแล้วเรานี่มันยังไงกันเนี่ย อาจจะมีการเงียบเป็นบางส่วน ของคลิป เพราะว่า ตั้งใจเล่นสุดๆเลยยังไงล่ะ มันเอาแล้ว ถ้าเอายังไงก็ทำเลยไอ้หนุ่ม เกือบไปแล้ว เกือบตายซะแล้ว โอ้ เซิร์ฟวีสนุกกว่าเยอะ อืม Skibidi โกรธมากจริงๆนะครับผม Trash Can ถูกเพิ่มมาใหม่ หลังจากที่มันโดนเอาออกไปนะ ทุกคนครับ Trash Can โดน โดนเพิ่มมาแล้วโดนเพิ่มมาแล้ว บั๊กหรือยังไงเนี่ย ต้องเกิดการจากลาแล้ว โอ้ย ผมเกลียดเล่นเลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ